สาเห็นตกใจนะ สาเขาไม่กิน <laughs> ไม่รู้ก็อาจจะไม่รู้นะว่าทุกคนไหมเนาะ แต่ฝรั่ง เขาจะไม่ค่อยกิน มาแล้วค่ะ ปรบมือปรบมือมากันอีกแล้วจ้าของแซ่บของอร่อยของนัวมาพบมาเจอกับทุกท่านทุกคนกันอีกแล้ววันนี้ในช่องมีดีเต็มพุงวันนี้นะคะเราก็มากินตำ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 กันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามีเป็นตำถั่วแล้วกันเนาะนะเปลี่ยนจากตำมะละกอตำ somtam ตำแตงวันนี้มาเป็นตำถั่วแต่ว่าเป็นถั่วฝักแบนนะจ๊ะทุกคนเนาะเป็นถั่วแบบนี้นะคะเนาะถั่วฝักแบน หวานอร่อยกรอบนะคะทุกคนเนาะแทนกันได้นะจ๊ะอ่ะมาลุยกันเลยดีกว่าไหมนะวันนี้เรามีหนังปลาแซลมอนนะทอดกรอบๆมาด้วยนะจ๊ะเวลาแม่จ๋าซื้อแซลมอนมาก็จะเก็บหนังเขาไว้นะรวมๆกันไว้ได้หลายๆชิ้นแล้วก็จะเอามา ย่างมาทอดแบบนี้เนาะทอดหม้อไร้น้ำมันนะคะเนาะอ่ะมาลุยกันเลยค่ะทุกคนโอ้โหวันนี้มีอุ้ยสตงสตอนะวันนี้เรากินกับขนมจีนด้วยนะคะทุกคนมาลุยลุยลุยพูดเยอะพูดเยอะ มาค่ะ วันนี้ขออนุญาตกินสตอ <laughs> วันนี้ไม่ได้ตำขนมจีนลงไปเนาะ ทำให้มันเป็นแบบนี้บ้าง ขนมจีนก็เส้นถูกใจมากทุกคน เส้นเล็กเหนียวดีจังไปได้มา หนังปลาแซลมอนทอด สาเห็นตกใจนะสาเขาไม่กิน <laughs> ไม่รู้ก็อาจจะไม่รู้นะว่าทุกคนไหมเนาะ แต่ฝรั่ง เขาจะไม่ค่อยกิน หนังกับหัวนะ เขาทิ้ง หนังปลาหัวปลา บ้านเรากินได้ทุกส่วน ก้างอ่อนๆกินได้นอกทิ้งแต่ก้างแก่เนาะ นี่ค่ะมันเป็นถั่วแบบเนี้ย แบนๆ เอาถั่วมาแกล้มถั่ว จะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่านี่มันเป็นถั่วแบบนี้ กรอบดี กรอบแล้วเขาหวานด้วยเนาะ ไม่ได้ถึงกับหวานเจี๊ยบนะทุกคน แต่มันมีรสชาติที่ ฉ่ำหวานกว่าถั่วฝักยาวบ้านเรา ในความรู้สึกส่วนตัว <laughs> มา เซาเว้าบัดนี้ กิน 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 โป้งใส่ตาซะเนาะ น่ารัก วันนี้เล่มผัก วันที่ไปซื้อผักลืมนึกถึง ลืมนึก ไปเห็นแล้วโอ้โหผักนู้นก็อยากได้ผักนี้ก็อยากได้วันนี้ต้องมาเล็ม ลืมนึกไปว่าแป๊บเดียว อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้ไป holiday เนาะ วันหยุดฤดูหนาว ก็จะไม่ได้อยู่เป็นอาทิตย์ ก็ซื้อผักมาซะเยอะเลย <laughs> เลยต้องรีบกิน ถูกใจเส้นขนมจีนจังเลย เส้นเล็กเหนียว แซ่บนัว เลิศมาก